สวัสดีครับ หนุ่มพูลสวัสดิ์พุ่มไชยวิถีชนของพ่อสวนครับผม วันนี้ก็มากลัวอยู่กับเสน่ห์จันทร์อีกนะครับ สามสี่ ชั่วโมงนะครับในช่วงเย็นๆนะครับ เสน่ห์จันทร์ต้นนี้ผมคิดว่าคงจะไม่ใช่เสน่ห์จันทร์เขียวนะครับผม ก่อนนี้นะครับ ดูใบ อืมนี่นะครับใบยาว นะครับ นี่ยังต้นเล็กอยู่นะครับ ดูยอดครับดูยอด นี่นะครับ ยอดล่าสุด แล้วก็ดูใต้ใบครับ จะออกสีชมพูชมพูระเรื่อนะครับ แล้วก็ ดูใบครับ นี่ ต้นนี้ คงไม่ใช่เสน่ห์จันทร์เขียวแน่นอนนะครับผม ผมว่าน่าจะเป็น จันทโครพนะครับ นี่ ดูใบครับดูใบ แล้วก็ยาวด้วยครับ ดู ดูใต้ครับข้างใต้นะครับ จะเป็นสีชมพูชมพูแล้วก็ก้านยอด จะออกสีชมพูนะครับ นี่นะครับผม ก็พอไว้ก่อนนะครับต้นนี้สวยครับสวย นี่เหลือจากที่ เพื่อนๆก็เอากันนะครับ นะครับดูใบยาว น่าจะเป็นจันโครพนะครับ ก็ให้ดูครับ เดี๋ยวค่อยมาเอา ครับดูยอด โอเคนะครับ เดี๋ยวผมก็ดูต้นอื่นต่อ สวยต้นนี้สวยครับได้ใส่กระถางแล้วก็สวยนะครับ ขุดล้อมไว้เดี๋ยวค่อยมาเอานะครับผมโอเคนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับผม สวัสดีครับ